สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะ ช่วงนี้ยายพรก็บ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะพี่น้อง จักแม่นยากอีหยังแหน่ ยายพรก็มีข่าวดีมาบอกพี่น้องเฮาเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจการเรียนทำอาหารเนาะพี่น้อง ให้ไปทางอุดรเด้อค่ะเด้อ โรงเรียนนี้เพิ่นใจดีใจดี อาจารย์ก็เป็นกันเองเนาะค่ะ ให้พี่น้องเฮาไปติดต่อทางอุดรได้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยายพรจะขึ้นเบอร์โทรให้พี่น้องเฮาเบิ่ง อันนี้ก็คือหน้าตาการทำอาหารของรุ่นที่ 24 พี่น้องเอ้ย รุ่นนี้มีแต่ผู้เป็นตาฮักเด้พี่น้อง ก็ขอให้ทุกท่านสมหวังสมปรารถนา ได้เดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศทุกคนนะคะ รักและคิดถึงเสมอค่ะ ขอบคุณนะคะ